สวัสดีค่ะ พระปีนเสายอมสงบศึกอยากขอโทษคนตื่นธรรมเผยกำหนดนัดเคลียร์ใจ พระปีนเสานัดเคลียร์ใจยอมสงบศึกคนตื่นธรรมติดต่อผ่านพระสิ้นคิด อยากเจรจาขอโทษด้านอาจารย์เบียร์ก็จะเข้าไปกราบพระครูปลัดธีระเพื่อขอขมาด้วยเช่นกัน พระปีนเสายอมสงบศึกแล้วออกมาเผยว่าอยากขอโทษอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมล่าสุด สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด พระครูปลัดธีระหรือพระปีนเสาติดต่อผ่านพระสิ้นคิด หรือหลวงตาสินทรัพย์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อยากเจรจาขอโทษอาจารย์เบียร์หลังเดินสายสนทนาธรรมกับพระผู้ใหญ่หลายรูป ทั้งนี้ทางด้านอาจารย์เบียร์ก็จะเข้าไปกราบไหว้พระครูปลัดธีระเพื่อขอขมาด้วยเช่นกันโดยมีพระสิ้นคิดและพระอาจารย์ตะวันเป็นผู้ประสานรอยร้าวในครั้งนี้โดยมีการนัดหมายกันที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านผู้ใช้เฟซบุ๊กพรโชติโพสต์เผยว่านัดหยุดโลกณเมืองโบราณสมุทรปราการ ประกาศตารางกิจนิมนต์หลวงตาสินทรัพย์ พระสิ้นคิด ครูบาฉ่ายแม่ชีเจิ้นและคณะสมุทรปราการโคราช อำนาจเจริญระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด วันที่ สิบสามถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม ธันวาคม เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา เข้าพักเมืองโบราณสมุทรปราการ จนถึงเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเมืองโบราณเดินทางไปวัดสระจระเข้ อำเภอด่านขุนทด นครราชสีมา ถึงวัดสระจระเข้ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พิธีเททองหล่อพระพุทธรูป เย็นของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าพักที่วิมุตติยาเขาใหญ่พักสองคืน เช้า สิบเจ็ด ฉันเช้าและออกเดินทางกลับ วันที่ สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด เดินทางไปสนทนาธรรมงาน บำเพ็ญกุศลศพพระราชปรีชาญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตเจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนง ณ วัดบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ หมายเหตุ หนึ่ง ทุกสถานที่ญาติธรรมสามารถเข้าไปพบหลวงตาได้ สอง กำหนดการอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งจะแจ้งล่วงหน้า แชร์ต่อเป็นธรรมทานกำหนดการบุญ สาธุ ขอบคุณทีนิวค่ะ